สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับทำแบบนี้ที่ดินและเงินทุนจะตามมาเอง อ่าใครอยากรู้บ้างครับผมก็ทำอย่างนี้เช่นกัน ตอนที่ผมเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกยังไม่มีเงินทุนนะ ที่ดินก็ยังไม่ได้มานะแต่ผมทำแบบนี้เช่นกัน เดี๋ยวบอกกันเดี๋ยวบอกกันเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมเป็นไงบ้างครับเช้าๆวันนี้ สดชื่นสดใส รู้สึกดีๆตลอดเวลานะครับสวัสดีครับ คุณเน็ตหรือเปล่าครับทักทายกันมาหน่อยครับเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ ทำแบบนี้ที่ดินและเงินจะตามมาเอง เวลาที่เราจะเริ่มต้น เราชอบคิดว่าจะต้องมีที่ดินก่อนสิ จะต้องมีเงินก่อนสิ ถึงจะเริ่มต้นสร้างบ้านขายได้ ถึงจะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้ แต่จริงๆแล้ว กระบวนการขั้นตอนอื่นๆ ก่อนที่จะได้ที่ดินแล้วก็ได้เงินมาเนี่ย มันมีช่องทางอีกเยอะแยะมากมาย เยอะมากๆนะครับ เมื่อก่อนผมนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ขายของ พอเห็นป้ายเกี่ยวกับโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเมื่อก่อนยังมีรถแห่เยอะอยู่นะ เอออีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย รถประกาศประชาสัมพันธ์รถแห่เนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะโครงการหมู่บ้าน เมื่อก่อนสมัยที่ผมขายของ น่าจะประมาณปีห้าห้าหกอยู่ช่วงนี้ช่วงพีคช่วงพีค รถแห่เยอะมากๆนะครับ ผมมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์พวกโครงการจัดสรรต่างๆนะ ไปลงแบบโอ้โหคอร์สใหญ่เลยนะ ช่วงเวลานั้นมีคุณหมอท่านหนึ่ง ถามผมว่าประมาณปีห้าห้าหกช่วงนี้แหละ มีคุณหมอท่านหนึ่งถามผมว่ารู้จักไลน์ไหมมีไลน์ไหม ผมไม่รู้จักไลน์ ไลน์คือไอแอปพลิเคชันที่เราคุยกันน่ะ เขียวๆอ่ะ ตอนนั้นผมไม่รู้จักเลย ถือว่าโอ้โห ล้าสมัยพอสมควรนะ <laughs> นะครับเผลอแป๊บเดียวครับ สามปีห้าปี โลกเปลี่ยนอย่างมหาศาล รถแห่เกี่ยวกับพวกประชาสัมพันธ์ต่างๆไม่มีแล้วออกบูธต่างๆไม่มีแล้ว ใครที่คิดว่าจะไปเช่า ห้างสรรพสินค้า เช่าล็อกเช่าบูธนะครับออกงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ย บอกว่าเลยเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดเลย ดังนั้นทีมงานเราจะต้องเก็ตครับผม ทำแบบนี้นะครับได้ที่ดินแล้วก็ได้เงินทุนมา ในการเริ่มต้นหลังแรกเช่นกัน คือ กาดอกจันไว้นะแล้วก็รีบเอาไปลงมือทำทันที เราจะต้องมีช่องทางสื่อสารกับลูกค้าก่อน เราจะต้องมีช่องทางสื่อสารกับลูกค้าก่อน ไม่ได้ไม่ได้จะต้องหาที่ดินก่อนไม่ได้จะต้องมีเงินทุนก่อน เราจะต้องมีช่องทางสื่อสารกับลูกค้าเพราะ ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เรารวบรวมมาที่เราพูดคุยกับลูกค้าที่เราแบ่งปันสร้างผลกระทบในทางที่ดีกับลูกค้า มันคือ สิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ น้องเบสสวัสดีครับผม
ดีครับ
สวัสดีตอนเช้าๆลูกเสืออีกแล้ววันนี้แป๊บเดียว เมื่อวานนี้หมอทำอะไรกับฟันให้บ้าง คุณหมอทำอะไรกับฟันให้บ้าง
ขัดปูน
อ่าขูดหินปูนทำอะไรอีก
เกือบ
เคลือบฟลูออไรด์ สบายไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บสบายชิวๆอ่าฝาก อ่าเด็กๆดูแลสุขภาพฟันด้วยนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากแล้ว เจอกัน เราจะต้องมีช่องทางสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย สร้าง เอฟ ซี สร้างฐานแฟน มันเท่ากับมูลค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เราทำธุรกิจอะไรอยู่ เราจะโฟกัสเกี่ยวกับธุรกิจอะไร แล้วเราก็สร้างช่องทางสื่อสารกับกลุ่มลูกค้า กลุ่มเป้าหมายของเรา ในสายงานในธุรกิจนั้นๆ ถ้าเราจะสร้างบ้านขายเราก็ต้องมีเพจ มีคอนเทนต์ มีตัวตนแล้วเราก็สื่อสารกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ในพื้นที่ ที่เราจะลงทุน โดยที่ยังไม่ต้องสนใจนะครับว่าเราจะได้ที่ดินมาหรือยัง เราจะมีเงินทุนในการสร้างบ้านหรือยังยังไม่ต้องสนใจ วันไหนที่เราออกดูที่ดิน ดูโครงการอื่นๆเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดิน ขับรถผ่านที่สวยๆเราสามารถที่จะเซลฟี่ได้ถ่ายรูปได้ทำเป็นข้อมูลทำเป็นคอนเทนต์ต่างๆได้ มันคือการพูดคุยสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย หาข้อมูลดีๆอะไรเอามาแชร์ ยุคปัจจุบันนี้คนที่ทุนน้อยหรือว่าแทบที่จะไม่มีเงินทุนเลยแล้วเขารู้ เขารู้โมเดลธุรกิจนี้ มหาศาลครับ ถ้าพูดกันเป็น step จริงๆก็คือจะมีสาม step ขั้นตอน น้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ติดกระดุมไหมเนี่ยติดกระดุมไหม
ยังไม่ได้
ไม่ยังไม่ติดมันจะอึดอัดเกินไป นะครับแป๊บเดียวจะวันศุกร์อีกแล้วพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วได้หยุดแล้วมีเที่ยวไหมอาทิตย์นี้
นี้ยังไม่ดึกเหมือนกันยังไม่ได้วางแผน
อ่า อ่าต้องรีบเตรียมการโดยด่วนบางครั้งก็ตัดสินใจแล้วก็ไปเลย นะครับวันเช้านี้เป็นไงครับสดชื่นแล้วก็ทรงพลังดีไหม
ดีครับ
อ่าเต็มที่โอเคขอบคุณมากครับผม ฝากไขประตูเราด้วยนะครับ ถ้าว่าจริงๆคือมีสาม step สามขั้นตอนอันดับแรกคือการสร้างตัวตน นะครับอันดับแรกคือการสร้างตัวตน อันดับที่สองคือการสื่อสารในเรื่องนั้นๆที่เรากำลังจะลงทุนที่เราสนใจ และการสื่อสารจะต้องช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง และอันดับสามคือการขายครับ ขายในความหมายไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีสินค้า ต้องไปให้โรงงานผลิตใหญ่ๆนะครับโอ้ลงทุนหลายแสนแล้วก็เอาไปขาย ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคุณสามารถที่จะขาย ไอเดียขายโปรเจกต์ เจรจาแบ่งแยกในนามเดิม มีลูกค้าจับจองมาก่อนอ่าลุกแล้วคุณก็เอาโมเดลพวกนี้ไปขายให้กับนายทุนไปขายให้กับท่านเจ้าของโครงการที่เขาพัฒนามาแล้วก่อนหน้านี้ ไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุน ไปขายให้กับเจ้าของที่ได้ไหมนะหรือว่าจะเสนอโปรเจกต์กับเจ้าของที่โดยตรงเลยก็ได้เช่นกันครับ เห็นไหม นี่คือกระบวนการขั้นตอนของคนทุนน้อยหรือว่าแทบที่จะไม่มีเงินทุนเลย ถ้าเราทุนน้อยอยู่แล้วหรือว่าแทบที่จะไม่มีเงินทุนแล้วเราคิดถึงแต่เงิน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 ต้องเอาเงินมาซื้อที่ดินแล้วก็ต้องเอาเงินมาสร้างบ้านแล้วถึงจะได้ขาย เมื่อไหร่มันจะได้เริ่มต้นหลังแรกสักที นะครับเราจะต้องทำเราต้องสร้างช่องทาง เพื่อ ผลิตเงินให้กับเราก่อน นี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะบอกความลับในเช้าวันนี้ครับ แล้วพอถึงจุดหนึ่งช่องทางที่เราสร้าง อ่าไม่ว่ามันจะมีรายได้มากรายได้น้อย มันคือน้ำหล่อเลี้ยง มันคือน้ำหล่อเลี้ยง มันคือสายน้ำอีกสายหนึ่ง ที่ยังสามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ อยากให้ทีมงานเราเข้าใจ นะครับแล้วก็ get ไอเดีย get โมเดลธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้ เรามีทรัพยากรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย เราไม่ได้ขาดเลยเพียงแต่เราตีความหมายว่าเราขาดเราไม่มี เราตีความหมายว่าเราขาดเราไม่มีอะไรเราตีความหมายว่าเราไม่มีเงินไง เราไม่มีที่ดินไง เราไม่มีคนร่วมลงทุนเลยไงแต่เราลืมครับ ใน TikTok เดี๋ยวนี้ เขาจะมีการที่ สมัครแล้วก็เอาสินค้าคนอื่นมาขายได้ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆของเขา มีกระบวนการขั้นตอนลองไปศึกษาดูได้นะ ไม่รู้มีที่ดินหรือเปล่า นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นรายได้ได้เช่นกัน แต่ก่อนที่เราจะขายได้และขายง่าย คุณจะต้องมีช่องทางในการพูดคุยสื่อสารกับ เอฟ ซี คุณก่อน กับฐานแฟนคุณก่อนให้เขาเชื่อใจและไว้วางใจในสิ่งที่เราทำก่อน ให้เขาคิดถึงว่าเอ้ยถ้าคิดถึงบ้านต้องนึกถึงคนนี้ถ้าคิดถึงเรื่องของการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรก เราอยากเรียนรู้การสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกการเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมการเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุน เคล็ดลับเทคนิคเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะหนึ่งหลังแรกทำยังไง เจรจาแบบไหนให้เจ้าของที่ยินยอมให้เราพัฒนาได้ เสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนทำยังไง อ่าให้เขานึกถึงโค้ชเดี่ยว บ้านในเขตอำเภอขามทะเลสอให้เขาคิดถึง Enjoy Home อย่างเงี้ย นะครับแล้วกระบวนการอื่นๆมันจะตามมาเอง เป็นกำลังใจให้นะอย่าบอกว่าไม่มีเงินไม่มีที่ดินไม่มีทุนไม่มีคนช่วยเหลือ บ่นไปพูดไปก็ไร้ประโยชน์ ทำตัวเองให้เหมาะสมและคู่ควรกับที่ดินกับเงินทุน เหมาะสมและคู่ควรกับคนอื่นที่เขาอยากที่จะร่วมโปรเจกต์ร่วมลงทุนกับเราดีกว่าไหมครับ เช้านี้ประมาณนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับสวัสดีครับคุณรณรงค์อ่าคุณกันทภพพี่อูสวัสดีครับผมมีความสุขในเช้าวันนี้นะครับผมเดินทางต่อไปอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ สวัสดีครับบ๊ายบาย